สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อบอนสีลายไทยค่ะ เป็นบอนสีแปลกๆนะคะ สีไม่ได้สด ไม่ได้เหมือนบอนสมัยใหม่ที่ผสมออกมา ที่จะมีด่างมีอะไรเขาก็จะเป็นสีพื้นๆดูไม่สะดุดตาใช่ไหมคะ แต่ป้าสุว่าเขาดูเท่ดูขรึมดูดูขลังดีนะคะ เขาเป็นบอนของอาจารย์ทองอยู่มั่งเจียมเป็นผู้ผสมนะคะ จะรุ่นเดียวกับหมอสีน้อย เจ้าสัว เจ้าหญิง เชลยศึก พวกแม่กองแสงพระธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นบอนอยู่ในรุ่นเดียวกันประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นต้นแม่ของอีกหลายๆต้นเลย เพราะว่าเขาก็สวยเท่ของเขานะคะเนี่ยใบของเขาก็จะเป็นบอนใบยาว หูฉีกถึงสะดือนะคะ ก้านเขาก็จะสีเดียวกับใบ กระดูกเส้นรังแหก็จะสีแดงเห็นชัด ตัดกับใบสีเขียวอ่อน เขียวแบบนี้เหมือนป้าสุว่าประมาณสีกากีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่ค่อยจะมีบอนสีอะไรที่เป็นจะสีนี้นะคะ แล้วก็ก้านเขาก็สีเดียวกับใบเลย แล้วก็มีจุดขาวๆกระจายเต็มใบ ซึ่งแยกออกได้ง่ายๆ เมื่อเห็นก็จะรู้สึกว่าอ๋อต้นนี้คือลายไทยนะคะ ก็น่าจะเกิดจากจุดสีขาวๆที่อยู่ตรงกลางใบนะทำให้ใบของเขามีลายที่เด่นชัดขึ้นดูนะคะเนี่ย เขาจึงบอกว่าลายไทยค่ะ บอนสีโบราณ ที่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ เพราะว่าคงไม่ค่อยมีใครปลูกเท่าไหร่ป้าสุไม่ค่อยเห็นเจอตามสวนก็อาจจะเป็นเพราะว่าสีสันเขาไม่สะดุดตา แต่เขาก็เป็นบอนโบราณที่หายาก แล้วก็เป็นบอนใบดกนะคะ ใบดกไม่ค่อยตกง่ายๆ ก็เป็นพวงเป็นพุ่มได้ง่ายๆ เวลาเราเลี้ยง ก็เลี้ยงง่ายด้วยนะคะเนี่ยดูลายเขาชัดเจนมากเลย เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ เขาเลี้ยงอยู่นอกตู้ได้ เพราะว่าเขาเป็นบอนโบราณก็จะนิยมได้แดด ได้น้ำ ได้แสงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะชอบประมาณนี้ แล้วก็จะทำให้เขาเติบโตได้ง่ายขึ้น นี่เลย หามาเลี้ยงหามาสะสมกันนะคะป้าสุก็ยังไม่ได้มีต้นเล็กๆนะคะ ไม่ได้ผ่าด้วย ด้วยกลัวว่าเขาจะแผง เพราะป้าสุอยากจะให้เขาเป็นอยู่อย่างนี้ เป็นเหมือนดั้งเดิมที่เขาเคยเป็นมา ดูที่ก้านเขานะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ก้านเขาก็จะสีเดียวกับใบเลย ก็ทำให้เขาสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ